นีมอยากจะมีคำพยานสั้นๆนะคะเป็นคำพยานของตัวนีมเอง นะคะคือนีมเนี่ยอยากจะขึ้นเป็นคำพยานเพื่อถวายเกียรติให้กับพระเจ้าอยากจะหนุนใจพี่น้องหลายๆคนที่เป็นผู้รับใช้แล้วก็เป็นคนที่กำลังอธิษฐานกับพระเจ้าอยู่แล้วรอพระเจ้าที่จะตอบคำอธิษฐาน นีมเนี่ยเดือนนี้ค่ะเป็นเดือนพฤศจิกาใช่ไหมคะแล้วก็เป็นเดือนเกิดของนีมเอง <laughs> โหดังมาก ก็คือเป็นเดือนเกิดของนีมเองนะคะแล้วก็ด้วยความที่พอเราเป็นผู้รับใช้ใช่ไหมคะนีมก็ได้ทำโพสต์โพสต์หนึ่งของปีที่แล้วคือในวันเกิดปีที่แล้วของเราอะเราก็โพสต์ขึ้นมาสร้างโพสต์ขึ้นมาโพสต์หนึ่งใน Facebook แล้วเราก็เขียนสิ่งที่เราจะสิ่งที่เราขอพระเจ้าและเรารู้สึกว่าเราขอพระเจ้าไว้แล้วเราจะมาดูกันว่าผ่านไปหนึ่งปีอะสิ่งที่เราอธิษฐานขอพระเจ้าอะเราได้อะไรไปบ้างแล้วนะคะแล้วนี่ก็เขียนสิ่งนี้ลงไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็จนผ่านมาพอพอมาเป็นปีนี้ค่ะพอมาเป็นวันเกิดปีนี้ สิ่งที่นีมได้ก็คือวันเกิดปีนี้นีมไม่ได้อธิษฐานขออะไรพระเจ้าเลย เพราะว่านีมรู้สึกว่าไม่รู้จะขออะไรเพราะว่ามันได้หมดทุกอย่างแล้ว ขอความมั่งคั่งพระเจ้าก็เทมาให้แล้วขอการเลี้ยงดูพระเจ้าก็เทลงมาให้แล้วขอครอบครัวที่ครบบริบูรณ์พระเจ้าก็เทลงมาให้แล้ว ขอรถยนต์พระเจ้าก็ให้แล้ว ไม่ตื่นเต้นหรอคะ อ่ารับด้วยความเชื่อนะคะรับด้วยความเชื่อ พี่น้องสามารถรับพระพรได้เลยตอนนี้ผ่านการฟังคำพยานนะคะ และนี่ก็ยังขออีกหลายๆสิ่งสำหรับพระเจ้าในตอนนั้นว่าพระเจ้าลูกอยากเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ลูกอยากออกไปเป็นเกลือและเป็นแสงสว่างให้กับพระองค์และนีมก็ได้หมดแล้วในปีนี้แต่สิ่งที่พระเจ้าให้นีมในวันเกิดมันมากกว่าสิ่งที่เราขอไปแล้วด้วยซ้ำปีนี้เราคิดว่าเราไม่อยากได้อะไรเลยแต่สิ่งที่พระเจ้าให้และอวยพรคือเยอะมากๆเกินความเข้าใจจริงๆสิ่งที่ทำให้นีมประทับใจมากเลยนีมแบบว่าคือเมื่อ service สอง service ที่แล้วนะคะแบบมันเป็นวันเกิดนีมเกิดวันที่สิบสองใช่ไหมคะแล้วเราก็ลงไปข้างล่าง พี่น้องถือเค้กมาห้าก้อนเพื่อมา happy birthday เรา มีคือเราเห็นแล้วเราแบบโอ้โหคนที่ไหนเขา happy birthday เค้กทีเดียวห้าก้อนถ้าไม่ใช่เพราะความโปรดปรานของพระเจ้าถ้าไม่ใช่เพราะความรักของพระเจ้าและถ้าไม่ใช่เพราะความสัตย์ซื่อที่เรามีให้กับพระเจ้า มันก็เลยทำให้นีมเห็นว่าแบบทุกสิ่งที่เราอธิษฐานขอกับพระเจ้าอะค่ะพระเจ้าอวยพรเราอยู่แล้วเพียงแค่เรารอด้วยความสัตย์ซื่อรอด้วยด้วยด้วยการที่เรารอด้วยแบบท่าทีที่ถูกต้องกับพระเจ้าอะค่ะทุกสิ่งที่เราอธิษฐานขอพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของเราหนุนใจผู้รับใช้ทุกคนนะคะหากท่านขอสิ่งใดอยู่ขอครอบครัวที่บริบูรณ์ขอการงานขอการเลี้ยงดูนีมเชื่อว่าการอวยพรของพระเจ้ากำลังเดินทางมาหาพวกคุณทุกคนให้เรารับด้วยความเชื่อแล้วรอพระเจ้าด้วยท่าทีที่ถูกต้องขอถวายเกียรติพระเจ้าและขอบคุณพระเจ้าค่ะ